อะไรนะ ทำงานให้บริษัทเติบโต สุดท้ายกลับโดนไล่ออกเนี่ยเหรอ
อ้าวโจ้ก็บริษัทมันทำกำไรได้แล้วอะเราก็ไม่ต้องการนายแล้วแหละ
งั้นก็ขอให้เจริญเจริญนะไอ้สันขวาน
เฮ้ย
ขอโทษนะครับคือว่าผมไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมไปเก็บให้นะครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกไม่ได้ทำอะไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรนะครับเมื่อกี้ เฮ้ย มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะกี้เตะไปเต็มแรงเลยนะ
ไม่เป็นไรเหรอลูกเออแต่เมื่อกี้เห็น ลูกคุยโทรศัพท์ที่เสียงดังเชียว มีอะไรหรือเปล่าลูก
เออคือว่า ผมเพิ่งโดนไล่ออกจากงานมาสดๆร้อนๆเลยอะครับ
แล้วอย่างนี้ลูกจะทำไงต่อไปอะลูกฮะ
เออ ก็คงต้องหางานใหม่อะครับ เฮ้ยเอ่อป้าครับผมขอตัวก่อนนะครับพอดีว่าจะต้องรีบไปหางานนะครับ
เออเออโชคดีนะลูก โชคดีนะ
ครับเช่นกันนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนจะ ไม่มีใครนั่งอยู่แถวนั้นนี่หว่า ช่างมันเถอะ
โจ้กลับมาแล้วเหรอ อ่ะ เป็นอะไรอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่า โดนไล่ออกอีกแล้วอ่ะ
อืม โดนไล่ออกอีกแล้วนะสิ สามรอบในหนึ่งปีแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรนะโจ้แนทเชื่อว่าวันหนึ่งก็ต้องเป็นวันของพวกเราเองแหละ กินข้าวดีกว่า งั้นวันนี้โจ้ก็อธิษฐานก่อนกินข้าวด้วยแล้วกันนะ กินข้าวกันเถอะ
นี่แนทเชื่อเรื่องไอ้ขอพงขอพรอะไรพวกนี้ด้วยเหรอ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่แนทแค่เชื่อว่า ถ้าใจเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราอยากจะให้เป็นอ่ะ เราก็จะทำให้มันสำเร็จได้ เหมือนที่แนทเชื่อในตัวโจ้ไง แนทเชื่อนะว่าโจ้ทำได้ ไป กินข้าวกัน
โอ้ย อะไรวะสัมภาษณ์ทั้งสี่ที่ ไม่รับสักที่เลย เออ
ทำบุญทำทานคนแก่ๆนะลูกนะทำบุญทำทานนะลูก
เฮ้ย ป้าป้ามานั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ
เนาะ ป้ามานั่งตั้งนานแล้วลูก ทำบุญทำทานหน่อยนะลูกนะ โอ้ ให้ตั้งร้อยหนึ่งเลยเหรอลูก โอ้ยขอบใจมากนะลูกนะ โอ้ยตั้งร้อยหนึ่งแน่
ไม่เป็นไรครับป้าก็ช่วยๆกันนะครับ
เอา แล้วเมื่อวานน่ะ แฟนลูกอ่ะทำกับข้าวให้กิน อร่อยใช่ไหม
โอ้โหแฟนผมเนี่ยทำกับข้าวอร่อยอย่างนี้เลยครับแฟนผมเนี่ยทำกับข้าวไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับ
นั่นไงนั่นไง
แล้วป้ารู้ได้ไงครับว่า เมื่อวานแฟนผมทำกับข้าวให้กิน
เออ แล้วเมื่อวานน่ะ ลูกอธิษฐานขอด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมอธิษฐานตั้งหลายข้อแต่ไม่เคยเป็นจริงเลยสักข้อครับ
ลูกลองอธิษฐานใหม่ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อแล้วลูกอ่ะจะได้ทุกสิ่ง
นี่ งั้นถ้าผมอธิษฐานก็อธิษฐานอะไรก็ได้ใช่ไหมครับงั้นผมขอให้ผม เงินเดือนเดือนละสามล้านจะได้ไหมครับ
แหมพี่โจ้ใจบุญจังเลยนะ
อ้าวบีนี่มาหาแนทเหรอ
เปล่า ก็เห็นว่าตกงานอยู่ ยังจะทำตัวใจบุญอีกเหรอ เอาตัวเองให้รอดก่อนไหม เป็นพ่อคนอะใช้เงินเยอะนะ มีเหรอ
นี่บี แล้วเธอมายุ่งอะไรด้วยฮะ
ทำบุญทำทานคนแก่ๆจนๆด้วยนะลูก
เงียบไปเลยไอ้แก่ มีมือก็ไปหางานทำสิ คนอื่นนะเขาทำงานแทบเป็นแทบตายกว่าจะได้เงิน มันนั่งขอเงินคนอื่นงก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 แบบเนี้ย ไม่ได้เลือก
ผู้หญิงคนนี้ หน้าตาดี แต่ทำไมใจร้ายจัง
ป้าครับสมัยเนี้ยตัดสินคนจากภายนอกไม่ได้แล้วนะครับ ว่าแต่ป้าหิวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมให้แฟนผมทำอะไรให้กินดีกว่า
จะดีเหรอลูก
ดีสิครับแฟนผมเนี่ยใจดีจะตาย แล้วป้าก็อายุเยอะแล้วทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ นี่ถ้าป้าลองทำอะไรผมนะเดี๋ยวเจอกำปั้นแห่ง พี เอส หรือหมัดเครื่องควายอันนี้ดูฮะโอ้โหแต่ผมล้อเล่นนะครับป้า
จ้าจ้า
<laughs> มาไปกินข้าว
ป้าหิวแล้วอะ ป้าไม่เกรงใจแล้วนะ
ไม่ต้องเกรงใจครับไป ทางนี้เลยครับ
โอ้โห น่าอร่อยทั้งนั้นเลย ทำเก่งจัง ของชอบป้าหมดเลยนะเนี่ย
ค่ะ โจ้ เข้าไปในครัวกับแนทหน่อยสิแนทมีเรื่องจะคุยด้วยอะ
มันป้าขอกินเลยนะ
ครับเต็มที่เลยนะครับ
โอ้ยน่ากินหมดเลยอ่ะ อันนี้ก็น่าจะอร่อย
โจ้นี่โจ้พาใครมา
โจแค่สงสารเขาอะอยากให้เขาได้กินอะไรดีๆสักมื้อหนึ่งอะ
แล้ว ไว้ใจได้เหรอ
ไว้ใจได้ สัญชาตญาณโจ้มันบอกว่า ป้าเขาเป็นคนดี ไม่มีพิษมีภัยอะไรหรอก ไว้ใจได้
งั้นก็ ไปกินข้าวเถอะ ทานเยอะๆนะคะป้า
จ้ะ อาหารอร่อยมากเลยลูก เออแล้วนี่ กี่เดือนแล้วล่ะ
ค่ะ
หมายถึงว่าเด็กในท้องอ่ะ กี่เดือนแล้ว
เออ แล้ว ป้ารู้ได้ยังไงล่ะคะว่าหนู
เออ ช่างเถอะช่างเถอะ ให้หนูเลี้ยงเขา แบบที่หนูเป็นนะลูก ขอบใจมากสำหรับอาหารมื้อนี้นะลูก
ไม่ เฮ้ย
โจ้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ป้าเขาหายไปไหนแล้วอะ
นี่ ไม่ใช่ว่า เราฝันไปหรอกนะ โอ๊ย มาหยิกทำไม
เจ็บเจ็บไหมอะแนท
เจ็บสิ
น่าจะไม่ได้ฝันแล้วแหละ
มาหยิกทำไมหยิกตัวเองสิหยิกอย่างเงี้ยเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เฮ้ย พ่อนะพ่อ ยกสมบัติทั้งหมดให้พี่แนทเลยเหรอ
มันก็จริงอยู่นะครับที่พินัยกรรมเนี่ย จะยกสมบัติทั้งหมดให้กับคุณแนท แต่ว่า มันก็พอมีวิธีนะครับ ที่จะทำให้มรดกทั้งหมดเนี่ย ตกมาเป็นของคุณบี
ยังไง ไหนบอกมาสิ
อ่ะบีมาแล้วเหรอแล้วที่บอกว่ามีเรื่องจะคุยกับพี่อะเรื่องอะไรเหรอ
พี่แนท ฉันเห็นว่าพี่แนทกำลังท้องอยู่ ก็เลยซื้อยาบำรุงมาให้น่ะ
ขอบใจมากเลยนะ
เดี๋ยวฉันไปชงให้นะ
อืมจ้ะ
พี่แนท
เข้าใจจ้ะ
อ้าวบีมาทำอะไรอะ แนท แนทเป็นไรอะ
แม่ปวดท้องอะเจ้า
ปวดท้องเหรอ บีเธอเอาอะไรให้แนทกินอะฮะ
ก็พ่อน่ะสิ รักพี่แนทมากกว่าฉัน ยกสมบัติทั้งหมดให้พี่แนท ฉันก็เลยอยากจะส่งพี่แนทไปอยู่กับพ่อไวๆไง และก็ยังใจดีจะส่งหลานไปอยู่กับเขาอีกคนได้ยังไงล่ะ
แนท ใครก็ได้ช่วยแฟนผมด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
พินัยกรรม ป้าวางไว้บนโต๊ะแล้วนะลูก เงินเดือนสามล้านที่ขอไว้ ป้ารับรู้แล้วนะลูก
พี่แนท
ขอบใจนะ
แนทอย่ากินนะ
ทำไมล่ะโจ้
นี่บีเธอคิดจะวางยาพี่สาวเธอเหรอ
เปล่านะ
เปล่าอะไรเธอจะวางยาแนทและแย่งมรดกทั้งหมดไปจากแนท พินัยกรรมอะอยู่บนโต๊ะอาหารนั่นไง
ฉันซ่อนเอาไว้แล้วแท้ๆมันมาได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวนะบี นี่เธอคิดจะทำจริงเหรอ ทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะ
ก็เป็นเพราะพ่อแหละ พ่อรักพี่แนทมากกว่าบี แล้วก็จะยกสมบัติทุกอย่างให้กับพี่แนท
มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย ที่พ่อเขาไม่ยกสมบัติให้บีอ่ะ มันเป็นเพราะพ่อกลัวว่าบีจะใช้สมบัติจนหมด แล้วพ่อเขาคิดว่าพี่จะสามารถดูแลสมบัติของพ่อได้ และที่สำคัญ พี่ไม่มีวันทิ้งบีหรอกนะ
ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ ถ้าเขารักบีอ่ะ เขาต้องยกอะไรให้บีบ้างสิ
บีจะไม่เชื่อพี่ก็ได้ แต่บีลองดูนี่นะ พ่อเขียนจดหมายไว้ให้พี่ บีลองอ่านดูแล้วกัน
แนท พ่อฝากดูน้องด้วยนะลูก ทรัพย์สมบัติที่พ่อฝากไว้ก็เหมือนกัน ช่วยบริหารจัดการต่อที เมื่อถึงเวลาเปิดพินัยกรรม ให้แบ่งสมบัติกับน้องคนละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าทิ้งน้องนะลูก พ่อรักลูกทั้งสองคนนะ
พ่อ พี่แนท บีขอโทษนะ บีไม่รู้จริงๆว่าพ่อเขาเป็นห่วงแล้วก็รักบีเหมือนกันนะ บีขอโทษนะพี่แนท ที่คิดร้ายกับพี่แนทอะ
ไม่เป็นไรหรอก พี่ไม่โกรธบี
บี แนทเขาเป็นห่วงบีนะ ยังไงต่อไปถ้ามีอะไรเนี่ย ก็คุยกัน เพราะยังไงบีก็เป็นน้องสาวคนเดียวของแนทนะ
ค่ะพี่โซ